สวัสดีครับพบผมเลขนิกคนเมืองครับ วันนี้นะครับเราเจอปัญหานะครับ ปัญหาว่าวันที่นะไม่อัปเดตนะครับ โดยที่เราอ่านค่าพารามิเตอร์จากตัวนี้แล้วนะครับแล้วไปโชว์ตัวนี้นะครับ ในการตั้งวันที่นะครับ <coughs> เราจะตั้ง ในโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็เลยทดลองครับ ต้องใช้แบตเตอรี่ backup นะครับ แบตลิเธียมนะครับ เป็นตัว backup นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหลังจาก backup ไปแล้วนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ได้นานไหมนะครับ เพราะว่าเราปิด PLC มานานแล้วเปิดมาปุ๊บวันที่ไม่อัปเดตนะครับ ปัญหานี้เจอมาหลาย หลายรอบแล้วนะครับ เนี่ยเราใส่ไปในนี้เนี่ยฮะ เรียบร้อยนะครับ ใช้ถ่านรุ่นนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ปิดฝาไปนะ PLC อันนี้ นะครับ ต่อแบบแลนนะครับ แล้วก็โดยโชว์บนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานะ status ต่างๆนะครับนี่นะครับ alarm ต่างๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ